สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะสำหรับคาบเรียนนี้นะคะเป็นคาบเรียนของรายวิชาคควาย21102คณิตศาสตร์2ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1นะคะซึ่งเราก็ยังคงอยู่ในหน่วยการรู้ที่3เนาะเรื่องของกราฟและความสัมพันธ์เชิงเส้นซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่5แล้วนะคะเราจะมาเรียนในหัวข้อระบบพิกัดฉากหรือเรียกอีกอย่างว่าระนาบจำนวนนะคะ โอเค ทำไมครูถึงเขียนว่าระบบพิกัดฉากแล้วก็วงเล็บระนาบจำนวนนะคะสำหรับหนังสือบางเล่มนะคะอาจจะใช้คำว่าระบบพิกัดฉากหรือบางเล่มอาจจะใช้คำว่าระนาบจำนวนนะคะแต่อยากให้นักเรียนรู้ว่ามันคือ ความหมายอันเดียวกันเนาะ โอเคสำหรับการเขียน ระบบพิกัดฉากนะคะเราจะมารู้จักกันในชั่วโมงนี้นะคะ เราเริ่มจากการเขียนเส้นจำนวนนะคะในแนวตั้งและแนวนอนโดยให้เส้นจำนวน2เส้นนั้นตัดกันเป็นลักษณะของมุมฉากนะคะซึ่งจะตัดกันอยู่ที่ จุดที่เขียนแทนด้วยศูนย์นะคะ ลักษณะของการตัดกันนะคะนี่คือเส้นจำนวนในแนวนอนใช่ไหมคะส่วนนี้คือเส้นจำนวนในแนว ตั้ง สองเส้นนั้นจะมาตัดกันนะคะ ที่จุดนี้อันนี้คือจุดตัด นะคะนี่เรียกจุดตัดเขาจะเรียกว่าจุดกำเนิด นะคะซึ่งจุดกำเนิดตรงนี้ค่ะนักเรียนเขาจะมีคู่อันดับเป็น0 0แปลว่าสมาชิกตัวแรกของคู่อันดับของจุดกำเนิดเนี่ยจะต้องเป็น0และสมาชิกตัวที่2ก็ต้องเป็น0ด้วยเช่นกันเนาะ โอเคถัดมาค่ะ สิ่งที่ครูอยากให้เรียนรู้นะคะก็คือเรื่องของแกน จากที่ผ่านมาครูจะอ่านว่าแกนตั้งแล้วก็แกนนอนเนาะที่ครูเรียกแต่ครั้งนี้เราจะเปลี่ยนชื่อเรียกใหม่แล้วนะคะแกนนอนนักเรียนขาครูจะอ่านว่าแกน x นะคะนั่นหมายความว่าถ้าครูพูดว่าแกน x หนูต้องไปดูที่แกนไหน แกนนอนใช่ไหมคะส่วนแกนตั้งครูจะเรียกว่า แกน y นะคะใส่ชื่อแบบนี้เลย นะคะใส่ชื่อแบบนี้ไปได้เลย ถามว่าแบบนี้ตลอดไหมครูใช่ค่ะเป็นแบบนี้เสมอนะคะแกนนอนคือแกน x แกนตั้งคือแกน y โอเคถ้าครูบอกว่าแกน x นักเรียนต้องไป โฟกัสที่แกนนอนนะคะส่วนถ้าครูบอกว่าแกน y ต้องไปโฟกัสที่แกนตั้งโอเคถัดมา นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเส้น2เส้นที่มันตัดกันนะคะมันจะแบ่งเส้นจำนวนออกเป็น4ส่วนใช่ไหมนี่คือส่วนที่1เนาะ2 3และ4โอเค ทีนี้มาดูลักษณะของแต่ละส่วน ส่วนแรก ดูแกน x ฝั่งขวาก่อนนะคะนักเรียนดูที่ จำนวนนะคะจำนวนตรงนี้คือ0เนาะ ทุกส่วนจะเริ่มจาก0หมดนะคะ แกนนอนแกน x ฝั่งขวานะคะจาก0ก็เป็น1เป็น2เป็น3เป็น4ต่อไปก็ต้องเป็น5ใช่ไหมคะหมายความว่า มันเริ่มจาก0ใช่ไหมคะต่อไปเป็น1ไปเรื่อยๆจนถึง4แปลว่าถัดไปต้องเป็น5มันจะต้องเป็นไงคะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะส่วน แกน x ฝั่งซ้ายมือนะคะแกน x ฝั่งซ้ายมือจะมี ค่าเป็น0แล้วก็เป็นลบ1ลบ2ลบ3ลบ4นี่ค่ะสิ่งที่ครูอยากให้เรียนสังเกต แกน x ขวามือ จำนวนมีลักษณะเป็นบวกใช่ไหมคะแต่แกน x ซ้ายมือจะมีเส้นจำนวนที่มีจำนวนเป็นจำนวนลบโอเค ถัดมาค่ะแกน y ฝั่งข้างบนกับฝั่งข้างล่างใช่ไหมคะแกน y ฝั่งข้างบน ลักษณะของเส้นจำนวนจะมีจำนวนที่มีลักษณะเป็นจำนวน บวกค่ะส่วนแกน y ฝั่งข้างล่างจะมีจำนวนเป็นจำนวน ลบทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ โอเค ถัดมาค่ะ นอกจากจะแบ่งเส้นจำนวนออกเป็น4ส่วนแล้วนะคะยังแบ่งพื้นที่ออกเป็น4ส่วน ยังไงบ้าง ส่วนแรกลูกหนูดูส่วนที่เป็นสีส้ม คือตรงนี้ บริเวณที่เป็นสีส้มทั้งหมดนักเรียนขา เขาจะเรียกว่าจตุภาคที่1นะคะ ส่วนบริเวณที่เป็นสีชมพูทั้งหมดเลยเนี่ย จะเรียกว่าจตุภาคที่2จตุภาคที่3ก็คือบริเวณที่เป็นสี เหลือง และจตุภาคที่4คือบริเวณที่เป็นสี เขียว ก็คือทั้งหมดเลยที่ครูระบายสีเนาะ โอเค จตุภาครู้ไปแล้วลักษณะของเส้นจำนวนรู้ไปแล้วนะคะ จุดกำเนิดนะคะมีคู่อันดับเป็นอะไร0 0นะคะแกนนอนเราจะเรียกแกน x แกนตั้งเราจะเรียกแกน y ถัดมานะคะนักเรียนไปดูที่กรอบสีแดงตรงนี้ค่ะ นักเรียนเห็นตรงนี้ไหม เปิดวงเล็บ x, y ปิดวงเล็บนะคะ เขาเป็นลักษณะของคู่อันดับใช่ไหมคะ ลักษณะของคู่อันดับ ทีนี้สิ่งที่ครูอยากให้นักเรียนทราบจากตรงนี้คืออะไร ตัวแรกเขาเขียนว่า x หมายความว่าสมาชิกตัวแรกจะต้องมาจากแกน x ค่ะ ส่วนสมาชิกตัวที่ 2 จะต้องมาจากแกน y โอเคไหม ถัดมาค่ะ เครื่องหมาย ข้างล่างเนาะ เครื่องหมาย x ต้องเป็นบวก ใช่ไหมคะ ไปดู อันนี้คือจตุภาคที่ 1 เนาะ ส่วนคู่อันดับนี้ก็เป็นคู่อันดับของจตุภาคที่ 1 ด้วยนะคะ x ต้องเป็นบวกจริงไหม จริงค่ะ x เป็นบวกหมดเลยบริเวณตรงนี้ ส่วน y ก็ต้องเป็นบวกเหมือนกัน แปลว่าจะต้องมาจากตรงนี้ โอเคนะ ถัดมาจตุภาคที่ 2 ค่ะ คือบริเวณสีชมพู ใช่ไหมคะ บริเวณสีชมพูให้นักเรียนไปดูตรงนี้ กรอบสีแดงกรอบนี้ ตัวแรกเหมือนเดิมเลย สมาชิกของคู่อันดับต้องเป็น x เหมือนกัน ตัวที่ 2 ก็ต้องเป็น y เหมือนกันนะคะ แต่เครื่องหมายเป็นไง เครื่องหมายไม่เหมือนเดิมค่ะ x ต้องเป็นลบ แปลว่า x ต้องมาจากเส้นจำนวนฝั่งนี้ ใช่ไหมคะ ส่วน y ต้องเป็นบวกก็มาจากเส้นจำนวนฝั่งนี้ โอเค ถัดมาจตุภาคที่ 3 จตุภาคที่ 3 คือบริเวณสีเหลือง โอเคไหม ก็ไปดูตรงนี้ คู่อันดับ x y เหมือนเดิมค่ะ สมาชิกตัวแรกจะต้องมาจากแกน x ก็คือตรงนี้ ส่วนสมาชิกตัวที่ 2 ของคู่อันดับจะต้องมาจากแกน y ก็คือตรงนี้นะคะ ก็เป็นอะไรเหมือนกันเลย x ก็เป็นลบ y ก็เป็นลบ โอเค ถัดมาจตุภาคที่ 4 ค่ะ บริเวณสีเขียว บริเวณสีเขียวให้ดูตรงนี้เนาะ คู่อันดับเป็น x y เหมือนเดิม แปลว่าสมาชิกตัวแรกก็ต้องมาจากแกน x ค่ะ ตรงนี้เนาะ เป็นอะไร เป็นบวก มีค่าเป็นบวกนะคะ ส่วนสมาชิกตัวที่ 2 ก็มาจากแกน y นะคะ ซึ่งก็จะมีค่าเป็นลบ ก็คือแกนนี้ ก็คือส่วนตรงนี้เนาะ โอเค ทีนี้ครูอยากให้นักเรียนสังเกตค่ะ ทุกกรอบสีแดงในเรื่องของคู่อันดับนะคะ เขาจะเหมือนกันเลยว่าไม่ว่าจะอยู่จตุภาคใดนะคะ สมาชิกตัวแรกของคู่อันดับจะต้องมาจากแกน x เสมอ ใช่ไหมคะ เป็น x หมดเลย เป็น x หมดเลย ส่วนสมาชิกตัวที่2จะต้องมาจากแกน y ค่ะ ก็คือตรงนี้ เป็น y หมดเลย ส่วนค่าจะเป็นบวกเป็นลบนั้น ก็ค่อยดูอีกที แต่ย้ำว่าสมาชิกตัวแรกของคู่อันดับจะต้องมาแกะจากแกน x สมาชิกตัวที่2จะต้องมาจากแกน y เท่านั้น นะคะ โอเค หลังจากที่ รู้จากสัญลักษณ์นะคะ หน้าตาของระบบพิกัดฉากไปแล้วนะคะ ครูขอยกตัวอย่างสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้ไปเรียนในเนื้อหาถัดไปได้ง่ายขึ้นเนาะ ไปดูเลย ตัวอย่างบอกว่า จงหาพิกัดของจุดจากกราฟที่กำหนดให้ต่อไปนี้ นะคะ มีศัพท์ใหม่ที่เพิ่มขึ้นมา1คำ คือคำว่า พิกัด นะคะ อะไรคือหาพิกัดของจุด พิกัดคืออะไรนะคะ ยังไม่เคยได้ยินเลยเนาะ ทีนี้ถ้าครูถามว่า จุด A บนเส้นบนกราฟนี่เนาะ ที่มีแกน x กับแกน y นะคะ แล้วก็แบ่งออกเป็น4ส่วน นะคะ จุด A มีคู่อันดับเป็นเท่าไหร่ ถ้าครูถามแบบนี้นักเรียนทำไง ก็เหมือนเดิมค่ะครู หนูก็จะไปหาว่า A มันตรงกับจำนวนใดบนแกน x ก่อน นั่นคือสมาชิกตัวแรก เราก็ไปดูเลย A ตรงกับ 2 ใช่ไหมคะ เราก็จะได้ 2 ส่วนสมาชิกตัวที่ 2 จะต้องอยู่บนแกน y เราก็ไปดู A บนแกน y ตรงกับเลข 2 พอดี แปลว่าคู่อันดับของ A คือ 2 2 ตรงนี้ล่ะค่ะ เขาเรียกว่า พิกัด นะคะ หมายความว่าพิกัดกับคู่อันดับมีลักษณะเป็นไง เหมือนกันนะคะ แต่มันจะมีความแตกต่างคือถ้ามันอยู่บนกราฟแบบเนี้ย เขาจะไม่เรียกคู่อันดับ เขาจะเรียกพิกัด เช่น พิกัดของจุด A คือ 2 2 อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ครูถามต่อพิกัดของจุด B เป็นอะไร ก็ไปดูแกน x ก่อนเนาะ B ตรงกับจำนวนใดบนแกน x ตรงกับ -4 ค่ะ แปลว่าสมาชิกตัวแรกคือ -4 ถัดมา B ตรงกับจำนวนใดบนแกน y ตรงกับ 2 ค่ะ แปลว่า 2 คือสมาชิกตัวที่ 2 ของคู่อันดับ นั่นหมายความว่าพิกัดของจุด B คือ -4 2 โอเคนะ ทีนี้ พิกัดของจุด C ก่อนสักนิดเล็กน้อยเนาะ พิกัดของจุด C นะคะ C บนแกน x ตรงกับอะไร แกน x คือแกนนี้เนาะ ลักษณะข้างล่างเรายังไม่เคยทำนะคะ เราอาจจะ แปลกๆนิดนึง แกน x คือตรงนี้ แล้ว C มันไปตรงกับเลข -4 แปลว่าสมาชิกตัวแรกคือ -4 สมาชิกตัวที่ 2 อยู่บนแกน y C ตรงกับ -2 บนแกน y เพราะฉะนั้นสมาชิกตัวที่ 2 ก็คือ -2 แปลว่าพิกัดของจุด C คือ -4 กับ -2 โอเค ถัดมาจุด D บ้าง จุด D พิกัดของจุด D นะคะ ก็ไปสนใจแกน x ก่อนเหมือนเดิม D ตรงกับจำนวนอะไรบนแกน x ตรงกับ 3 ค่ะ เพราะฉะนั้นตัวแรกคือ 3 ตรงกับอะไรบนแกน y ตรงกับ -2 ค่ะ ก็จะได้ -2 เป็นตัวที่ 2 แปลว่าพิกัดของจุด D คือ 3 กับ -2 เหลืออะไรอีก เหลือ F เอา F มันไปอยู่ตรงนี้มันคืออะไรนะคะ มาดูสักนิดนึง F อยู่ บนแกน x ตรงกับจำนวนอะไร ตรงกับจำนวนอะไรคะ 1 ใช่ไหมลูก มันอยู่ตรง 1 พอดีเลย เพราะฉะนั้นตัวแรกคือ 1 ค่ะ ตัวที่ 2 ตรงกับแกน y คือจำนวนอะไร จำนวนอะไรคะ 0 ค่ะ แปลว่าพิกัดของจุด F คือ 1 0 ถัดมาจุด E ค่ะ พิกัดของจุด E ตรงกับจำนวนใดบนแกน x แกน x คือแนวนอนเนาะ เราก็ชี้ไปเลยลูก ตรงกับอะไร 0 ค่ะ E คือ 0 แล้วตรงกับตัวเลขอะไรบนแกน y มันอยู่ตรงนี้พอดีเลย ตรงกับเลข -4 เพราะฉะนั้นพิกัดของ จุด E ก็คือ 0 -4 นะคะ อย่างนี้เป็นต้น ทีนี้ ถ้าครูถามว่า ถ้าครูบอกว่าให้นักเรียนเขียนพิกัดของจุด Z ที่มีพิกัดเป็น อะไรดี -2 กับ 1 เขียนได้ไหม ต้องเขียนได้นะคะ -2 กับ 1 นักเรียนขา -2 คือสมาชิกตัวที่ 1 สมาชิกตัวที่ 1 จะต้องอยู่บนแกน x ใช่ไหมคะ -2 บนแกน x อยู่ซ้ายหรืออยู่ขวา อยู่ซ้ายใช่ไหมลูก มันเป็นจำนวนลบ นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไปสนใจจุดนี้ก่อน ถามว่าครูขาเราต้องเลื่อนขึ้นหรือเลื่อนลง เราต้องทำเส้นประขึ้นไปหรือทำลงมานะคะ เราดูที่ตัวที่ 2 ของคู่อันดับ ของพิกัดนั้นนะคะ ตัวที่ 2 เป็น 1 ซึ่งสมาชิกตัวที่2เนี่ยจะต้องอยู่บนแกน y แปลว่าเราไปดูที่ y ค่ะ y เป็น 1 ต้องขึ้นไปหรือลงมาลูก ขึ้นไปใช่ไหมคะ มันเป็นบวก เพราะฉะนั้นเราจะลากเส้นประ จาก-2เนี่ยขึ้นไปเพื่อไปหา 1 ที่อยู่บนแกน y เนาะ เราก็ลากได้เลย ก็ลากเหมือนเดิมไปลูก ลากให้เลยเลข 1 ไปนิดหนึ่ง นะคะ อันนี้ครูลากให้ดูนะ เรามีตารางจริงๆแล้วมันง่ายมาก แต่ว่านี่คือครูลากให้ดูกรณีที่นักเรียนไม่มีตารางเหมือนครูเนาะ กรณีที่เป็นกระดาษเปล่าเลยนะคะ เป็นกระดาษใสๆเลย แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ลาก 1 มาหา-2 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตัดกันแล้วก็หยุดเหมือนเดิม แปลว่าจุด Z จะอยู่บริเวณนี้ อันนี้คือ Z กูขอแน่ไม่เขียนพิกัดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเลอะเทอะเนาะ อีกสักจุดหนึ่ง เอาจุด I ให้พิกัดเป็น 3 -4 พิกัด I พิกัดของจุด I 3 -4 เราก็ไปดูสมาชิกตัวแรกคือสมาชิกที่อยู่บนแกน y ซึ่งมันเป็น 3 โทษที สมาชิกตัวแรกคือสมาชิกที่อยู่บนแกน x ซึ่งมันเป็น 3 ใช่ไหมคะ แกน x ก็คือแกนนอน 3 บนแกน x นะคะ อยู่ซ้ายหรืออยู่ขวา แน่นอนค่ะ มันอยู่ฝั่งขวาเนาะ มันเป็นจำนวนบวกนะคะ หนูก็ไปโฟกัสที่ 3 คือตรงนี้ ถัดมาค่ะ เหลือบไปดูสมาชิกตัวที่ 2 ต่อ สมาชิกตัวที่ 2 อยู่บนแกน y ซึ่งมันเป็น -4 -4 บนแกน y ขึ้นหรือลงคะ -4 บนแกน y ต้องลง แปลว่าเราต้องทำเส้นประ ลงมาค่ะ เราก็ทำมาเลย ปึ๊บปึ๊บ ทำไปหา4เนาะ พับไปเลยลูกไม่เป็นไร เลยโทษทีทำไปหา-4เนาะเลย-4ไปนิดหนึ่งแล้วหยุดหลังจากนั้นก็ ทำ-4ไปหา3ตัดกันแล้วหยุดนะคะ เราก็จะได้จุด I อยู่บริเวณนี้ นี่คือจุด I เนาะประมาณนี้ นะคะ ทีนี้ถามว่า จุด A อยู่ในจตุภาคที่เท่าไหร่ นะคะแน่นอนค่ะบริเวณตรงนี้นะคะคือบริเวณของจตุภาคที่1เราก็จะตอบได้ว่า A อยู่ในจตุภาคที่1นะคะดังนั้นจตุภาคที่1เนี่ยก็จะมีแค่จุด A นะคะส่วนจุด B กับจุด Z ก็จะอยู่ในบริเวณของจตุภาคที่2นะคะส่วน C ก็จะอยู่ในจตุภาคที่3และจตุภาคที่4ก็จะมีจุด D จุด I นะคะส่วนจุด F กับจุด E เรียกว่าอยู่บนเส้นจำนวนนะคะไม่ได้ไปอยู่บนจตุภาคที่เท่าไหร่เนาะ โอเคทีนี้ภาระงานวันนี้นะคะ คือหน้านี้เลย คำสั่งก็คือให้นักเรียนนะคะเขียนระบบพิกัดฉากหรือระนาบจำนวนเนี่ยลงไปในสมุดหรือกระดาษรายงานนะคะหรือถ้ามีสมุดก็ทำไปในสมุดได้เลยนะคะ โดย
โทรพี่แดง
ให้บันทึกหน้านี้ลงไปเลยลูกที่ขึ้นบนหน้าจอตอนนี้นะคะใส่รายละเอียดทุกอย่าง
ทำอะไร เดี๋ยว
ให้ครบนะคะเขียนให้ละเอียด
อีกกี่นาทีโทรไปแป๊บนึง
แล้วก็ย้ำอีกเรื่องหนึ่งคือการเขียนเส้นจำนวนลูก
ผมอัดคลิปจะเสร็จแล้วเดี๋ยวผมโทรไปแป๊บนึง
ระยะห่างในแต่ละหน่วยนะคะจะต้องเท่ากันเช่นหนูวัดจาก0ไป1เนี่ย1เซนติเมตรเพราะฉะนั้นจาก1ไปถึง2ก็ต้อง1เซนติเมตรไปเรื่อยๆนะคะก็คือมันต้องเท่ากันนะคะมันถึงจะถูกต้องนะคะ ทีนี้ถามว่าครูขาระบายสีด้วยนะ ด้วยไหมนะคะครูอยากให้ระบายนะคะระบายอ่อนๆนะคะจะได้ดูชัดเจนว่าเนี่ยจตุภาคที่1นะ2นะ3นะหรือ4นะนะคะอย่างนี้เป็นต้น เนาะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ